Ice cream, I won't stop, we'll do it till I drop. Kiss my candy top, top, suck it up, suck it up. You let your cover drop, just like my lollipop. I like to toughen up, I sucked it up just like a lolly, like a lollipop. It's such a sweet, sweet success like it a lot, like a
การแข่งขันครั้งนี้สนับสนุนโดยเทศบาลตำบลบ้านฉาง
Success like it a lot. And now I'm losing my faith. It's just a stick that I'm left with, holding on with my grip, holding on with my grip. I lost it. It's just a stick that I'm left with, holding on with my grip, holding on with my grip. I lost it. Whoa, whoa. Now I lost my friends. Where did they go? Go. I can't see the D J through his smoke, smoke. And with his freaks that I don't know, no. Suck it up just like a lollipop.
คันสีเหลืองคันแรกนะครับ ท่านผู้ชมครับ
Is it just me or is it getting hot?
ที่หนึ่งกราบ เรียนให้ทราบแล้ว ว่าการแข่งขัน
Baby, baby, can't stop.
เจ็ตสกี
Kiss my candy top, top, suck it up, suck it up.
ก็จะมี ทุ่นสีเหลืองและ สีแดง ท่านจะนำ ผู้ชม
You let your cover drop,
มาจาก ทุ่นจะต้องอ้อมทุ่นสีส้ม
just like my lollipop.
ไปพบกับนะครับ
I like to toughen up, I sucked it up just like a lolly, like a lollipop.
อ้อมทุ่นสีเหลืองด้านใน
It's such a sweet, sweet success like it a lot,
อ้าวปรบมือสอนทัพที ที่
like a lollipop.
อ่าเป็นผู้นำทางนี้นะครับ
It's such a sweet, sweet success like it a lot. And now I'm losing my faith.
การแข่งขันเริ่มขึ้นมา
It's just a stick that I'm left with, holding on with my grip, holding on with my grip.
แล้ว ระวังนะครับ ระวังระวัง ระวัง
I lost it.
ให้นำ ชุนทอง
It's just a stick that I'm left with, holding on with my grip, holding on with my grip.
พยอมชุนทองตามด้วย สจปี ท้ายด้วยท่านรองสมงาน
I lost it.
บอกว่าต่อให้ก่อนสจปีไม่ต้องห่วง
Whoa, whoa. Now I've lost my friends.
ไปก่อน เลย
Where did they go?
ที่แล้วนะจาก
Go.
ชมรมเจ็ตสกีบ้านฉาง
I can't see the D J through his smoke, smoke.
นะครับตามมาแล้ว
And with his freaks that I don't know, no.
สังเกตนะ ฮะขาที่หน้าไม่ผ่านทุ่นนะครับขับมาเปลี่ยน ทุ่นให้ผ่าน
Suck it up just like a lolly.
ใหม่นะครับ
Like a lolly, lolly,
กำลังอยู่นะครับ
lolly, lollipop, like a lolly, lolly,
รองสงกรานต์ไม่ผ่านทุ่น
lolly, suck it up, like a lolly, lolly,
ได้ได้
lolly, lollipop, like a lolly, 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 suck it up, like a lollipop.
อันนี้เป็น
Success like it a lot,
อ่าเขาเรียกว่ารุ่นซุปเปอร์ วี ไอ พี นะครับ
like a lollipop.
ส่วนท่านที่กำลังเดินลงไปของสองท่านนั้นมีศูนย์ เฝ้าระวังเตือนภัย
Success like it a lot.
อยู่ที่นะครับ ดูแลเรื่องความปลอดภัยท่านเข้าที่นะครับแนวนะครับผู้แสดงที่สงการ ท่านพยายามคุณทองครับ เอาจากที่กำลังเข้ารอบสองส่วนที่ประกอบท่านรองการนำนะฮะเข้าสองทาง ลำดับยังเหมือนเดิมนะฮะตามด้วยมานะ นะครับ ในรอบที่สาม ขายาวไม่เอาเอาขาสั้นผมเนี่ยลูกทะเลเฟี้ยวคุยอยู่ทะเลมาสามสิบปี สวัสดีครับสวัสดีครับน้องไก่ใช่ไหมฮะ นี่คนนี้พยอมชุนทองเห็นไหมเห็นไหมสีน้ำเงินนะครับนี่แก้ชะลอเลี้ยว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 ค่อยๆเลี้ยวนี่นี่นะฮะ พยอมชุนทองผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบ้านฉางนะครับอดีตประธานสภา คนที่กำลังสะเทินน้ำสะเทินบกมาคือท่านรองสงกรานต์สีเหลืองทองนะครับ โอ้ย เฮียชี้บอกแพ้อะไรแพ้ได้ครับแพ้เจ็ตสกีนี่ไม่ยอมนี่นะครับ รอบสี่กำลังเข้านะฮะรอบสี่นะครับพี่เปียกนำมาแล้วนะฮะพี่เปียก สักกอวารีชนคนนี้นะครับนักสู้ใจดีนะฮะตามด้วยท่านมนัสนะครับจากชมรมเจ็ตสกีบ้านฉาง โอ้ดูพยอมชุนทองเข้าโค้งสีน้ำเงินเนี่ยท่านดูท่านดูท่านนายกท่านดูนี่เป็นไงพลิกโค้งทีใจหายใจป้ามนะครับสีน้ำเงินนี่ พลิกโค้งเห็นไหมฮะ พยอมชุนทองพยอมชุนทองนี่โชว์นายกหน่อยนี่ยกล้อหน้านะฮะ กระแทกแรงไปหน่อย นะครับสีเหลืองทองท่านรองสงกรานต์นะฮะ อย่าชี้อย่าทำน้องสงกรานต์เด้ออย่าแซงเด้อ ดูเฮียชี้เข้าโค้งนี่ นะฮะตัวใหญ่เข้าโค้งง่ายน้ำหนักเยอะถ่วงดี รอบหกเหลือหนึ่งรอบสุดท้ายเหียเปียกระวังข้างหลังนำ ข้างหลังจะแซงหนีไปหนีไป นะฮะอย่าให้ท่านมานัดแซงเหียเปียกวิ่งหนีนะครับอำนวยการโดยท่านสุเมธนาเจริญนะครับ นายกสมาคมนักข่าวจังหวัดระยองและลีลาและเคเบิล บ้านฉาง นี่พยอมชุนทองนะครับเหลืออีกหนึ่งรอบเท่านั้นมาแล้วครับท่านรองผู้การมาแล้วทิ้งมาแล้วทิ้งมาแล้วจะล็อกรอบนะเฮียคี เฮียคีเหลือรอบเดียวนะครับ สำหรับท่านสจสุรินทร์เปาอินสีแดงนะครับ มาแล้วครับสำหรับผู้ชนะเลิศในรุ่น วี ไอ พี วี ไอ พี ที่ประกอบ อาลีชนกับพี่มนัสนะครับลำดับที่สองโอ้โหดูออกไปรุ่นดูดูโชว์แหมรางวัลที่หนึ่งนะครับพี่เปียกของเรานะครับ และอันนี้อยู่ในช่วงโค้งโค้งสุดท้ายนะฮะโค้งสุดท้ายสีน้ำเงินนะครับพยอมชุนทองผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะครับพยอมชุนทองไม่รู้ว่าพี่ ตามไปด้วยรองของการ รองการนอกรอบนะครับ เข้ามาแล้วลำดับที่สามได้แก่พยอมชุนทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ และตามมาด้วยท่านโขงการนะฮะท่านรองโขงการ อ้าวเฮียทีนี่ได้ถ้วยรังท้ายสจสุรินทร์สังกิน เดี๋ยวพี่เปียกโชว์หน่อยพี่เปียกโชว์หน่อยนี่ นะฮะ ประกอบอาลีชนนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับรุ่นซุปเปอร์ วี ไอ พี ทั้งเขาเรียกอะไรนะ สถานีอะไรรายงานบอกว่าภาพเป็นภาษาอินเดียและสำคัญที่สุดต้องการให้คนบ้านฉางประกาศให้คนทั่วโลกรับสามหาดนะครับ เขาจะต้องยืนขับนะฮะเห็นไหมฮะยืนขับเดี๋ยวสังเกตดูดีๆมันจะไปโดยไม่ต้องใช้มือจับ
เรือลำเล็กที่จะขับยากกว่าลำใหญ่นะคะ เพราะว่ามันจะหล่นน้ำ
อ่ามันถ่วงน้ำหนักไม่ดีเท่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจะการทรงตัวค่ะจะยากกว่าลำใหญ่
ครับ เพราะฉะนั้นต้องมีอาชีพจริงๆนะฮะ
ใช่
สีม่วงนี่มาจากพัทยาเป็นแชมป์นะครับ
ค่ะ
วันนี้จะมาโชว์ให้ดูนี่มาแล้วผมมือให้กับแชมป์พัทยานะครับ นั่งขับไม่ค่อยถนัดนะฮะเพราะมันกระแทกแรงต้องยืนนะครับ สิบ
ติดบุญเหลือค่ะ
สิบบุญเหลือนะครับน้องน็อตสิบบุญเหลือ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอน้องเห็บกับน้องหมัดสิทธิ์กำนันชินเนี่ยจะหนาวนะฮะเดี๋ยวปีหน้าก่อนปีหน้าก่อนเดี๋ยวให้กำนันชินซื้อเจ็ตสกีก่อน กติกาเหมือนกัน ประเภทที่มันต่างกันคือขนาดของเจ็ตสกีนะครับและ วิธีการขับของเจ็ตสกีที่ต่างกันนะครับบางรุ่นจะต้องยืนขับบางรุ่นจะต้องนั่งขับนะครับสีขาวนี่ใครครับ
ค่ะผู้กองเปียกค่ะ
ผู้กองเปียกผมมือผู้กองเปียกเราไล่พี่มาแล้วนะระหว่างแชมป์พัทยากับผู้กองเปียก
ค่ะ
นะตั้งแต่เช้าวันนี้นะ ผ้าจนคอแห้งแล้ว นะ อ้าวพวกเราครับระหว่างนี้ผู้กองเปียกกับแชมป์เมืองพัทยาสีม่วงไล่บี้ขยด นะบทบี้กันอยู่เนี่ยขยี้กันน่าดูนะครับที่โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายผู้กองเปียกกับแชมป์พัทยาขยี้กันขยี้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 โอ้โห นะฮะต่อกล้องมาจับดูว่าใครเนี่ยแซงนำหน้ากันนะครับระหว่างผู้กองเปียกกับแชมป์เมืองพัทยานะครับเวลาที่นะครับน้องๆหนูๆฟังแล้วดูไว้เป็นประสบการณ์นะครับเวลาเล่นใหม่ๆอย่าไปทำอย่างนี้นะฮะเพราะอันตรายนะครับ ลำเล็กๆอย่างนี้นะฮะใช้อุปกรณ์ยี่ขบฏขยี้กันนะโอ้โหนี่ทิ้งโค้งนะระหว่างสีแดงกับสีเหลืองทุ่มเนี่ยนะครับนี่เวลาเขาจะแซงกันเขาจะแซงกันทางโค้งเนี่ยนะฮะเขาจะตัดรอบทางโค้งกันเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมผู้กองเปียกยังนำอยู่ครับผู้กองเปียก กับแชมป์เมืองพัทยาผมไปเลยครับ ความเก่าเนี่ยผู้กองเปียกเก่ากว่าอ่านะฮะเนี่ยนี่มันเฉือนกันตรงนี้ระหว่างเก๋ากับหนุ่มเนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเชียร์เก๋ากับหนุ่มเนี่ยนะใครไปอ้าวแซงกันมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะผมยืนพากได้ทั้งวันพ่อยังหนุ่มการดูกันนะฮะจะแทรกกันตรงทางโค้งท่านผู้ชมแซงทางโค้งนะฮะ คนที่แกไปอยู่อยู่บนถนนนะฮะอยู่บนถนน นะ อาจารย์ดาวถึงตื่นเลย รอบนี้รอบที่สาม นี่แชมป์เมืองพัทยา หนุ่มแน่นหนุ่มผู้กองเปียกนะครับอาศัยขับขี่มานานนะทั้งขับทั้งขี่ น้องๆน้องๆแปดขวบมาแล้วเดี๋ยวปรบมือเป็นกำลังใจน้องๆหน่อยนะสีเหลืองมาแล้วแปดขวบเห็นไหมนะใจสู้น้องๆสิบบุญเรือ ไอเนี่ยสีเขียวสีขาวเนี่ย พี่ พี่พี่ตั้งใจขับหน่อยได้ไหม ไม่ตั้งใจออกจากสนามมาเจอกันบนบกนี่ฟ้า โอ้โห พี่ ดูเขาแข่งแบบเออนะ รอบสุดท้ายขณะนี้แชมป์พัทยา อายุแปดขวบเวลาเข้าโค้งเข้าห่างหน่อยนะ มา เนี่ยรับทุ่นโอ้ หมดแรงครับขับเจ็ตสกีใครว่าง่ายนะเหนื่อยนะขนาดภาคยังเหนื่อยแล้วขับจะเหนื่อยขนาดไหน ครับ คนพายต้องปอดใหญ่คนขับเนี่ยกำลังแขนกำลังขาต้องดีเยี่ยมนะครับ รอบสุดท้าย เข้ามาแล้วแนวเก้าสี่สามแชมป์เมืองพัทกองเปียกเข้ามาจะสองแล้วแน่แน่แน่ผู้กองเปียกลำดับที่สอง แล้วก็ลำดับที่สาม น้องบอลนะครับน้องบอล น้องใจรัก